อ๋อ ครับ
กดแล้วบอก
กดแล้วเหรอ
ครับวันนี้เดี๋ยวทีมงานสัพเพเหระนะครับ ก็จะนำท่านผู้ชมมาสวนอินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวขวาเลยเนาะ
ครับไปจอดรถ
นะครับ ของท่านรองผู้อำนวยการ โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับ วันนี้ ก็ได้ผู้ร่วมเดินทางท่านรองคันชิตและท่านผอประโมทครับ อีกท่านหนึ่งก็ท่านผอธีรศักดิ์ครับ เดี๋ยว เราบูอยู่ตั้งอยู่บนถนนสาย
จอมพระสตึก
จอมพระสตึกนะครับ เส้นจอมพระสตึก อยู่กิโลเมตรที่ประมาณที่ 10 กว่าๆถ้ามาจากอำเภอจอมพระนะครับ
เกิดบ้านทวารไพ
ถ้ามา พิกัดบ้านทวันไพร ตำบล
เมืองลี
เมืองลีงนะครับ โอเคครับมาชมกันเลยครับนี่รั้วคาวบอยครับจุดสังเกต ครับ นี่สวนธัญเขษมอินทผลัม จอดตรงนี้บ่
ครับ
มันให้มันเป็นที่นั่งเลย
นี่ครับท่านเจ้าของสวนครับท่านรองจวสครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับวันนี้เราจะพาพวกเราไปเยี่ยมชมนะครับ สวนอินทผลัม
ธัญ
เอ้ยอินทผลัมเนาะ
เกษม
อินทผลัมนี่แหละ
อินทพรัม
อินทผลัมกับอินทผลัมทำไมมันเรียกต่างกัน
อินทพรม อินทพรัม
ผมสงสัยมานานแล้ว
ไม่ใช่อินทผลัมนะ
นี่ มาให้เห็นตรงชื่อตัวสวนิ
อ นทพรัม
แล้วทำไมบางคนเรียกอินทผลัมคือยังไง
มันติดปากนี่ว่าจะเป็นผาลำนะ มันมาแต่เป็นผาลำ
อ๋อ ครับ
มันไม่ใช่อินทผลัม
แต่จริงต้องเรียกอินทผลัมเนาะ
อินทผลัม
อินทผลัม
เจ้าของสวนนะครับท่าน
ครับ
รองเกษม
รองท่านรองเกษมนะครับ
รองผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์
ชาวจอมพระประชาสรรค์นะครับ
ครับ
สวนอินทผลัมกว่า
อยู่ตำบลเมืองลิง
กี่ไร่นะครับ
มันเป็นต้น
อ๋อเป็นต้นเกือบ100
เกือบ 100 ต้น
ต้นใหญ่ที่สุดในสุรินทร์แล้วเนาะ
โอ้บอแมนบอแมน
นะครับก็ใหญ่ที่สุดในอีกแห่งในสุรินทร์โอเคครับ
ได้ ตัวนี้จะเป็นสวนที่อร่อยที่สุด ของสุรินทร์ มันเป็น DPD นะ
DTD คืออะไรครับ
แลบอังกฤษ
อ๋อ
ไม่ใช่แลบอิหร่าน
อ๋อแลบของอังกฤษใช่ไหมครับ
ครับ
เนื้อเยื่อมาจากอังกฤษ
ครับเนื้อเยื่อที่เขา เป็นแลบทดลองแล้วก็เขาทำจนประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ของอังกฤษ DPD มันจะแต่ถ้า UAE มันของอิหร่าน
อ๋อ
มันจะ
ต่างกันไงรสชาติ
ฝาด
ครับ
ติดฝาดนิดหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าตัวนี้ถ้าสุกแล้วมันจะหวานไปเลยนะ
ครับ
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 แต่ถ้ายังไม่สุกดีมันจะติดฝาด
โอ้นี่มาแล้วครับ
ระวังแฉะ
ตัวนี้เราเลื่อนลม
สุดยอดเลยครับ โอ้
โอ้แต่แล้วมีคนใส่รองเท้าสวยๆไป
โห
อันละ10 โลได้ พวงละ10 โล
พวงละ10 โล โอ้
10 พวงก็100 โล
เดี๋ยวตัวนี้
โอ้
พวงก็100โล
เพราะว่าตัวนี้ตัดไปเมื่อกี้
ครับโอ้
ตัดไป 4-5 กิโลแล้ว
50,000
ตอนนี้ผมก็จะซื้อโลหนึ่งนะครับ
ครับ
ไปฝากภรรยาที่บ้าน
คนที่ เป็นเลี้ยงลูกด้วย คลอดลูกใหม่ต้องกินตัวนี้
อ๋อเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
มันจะบำรุงน้ำนมชิม
หมายถึงมัน
เอามา
เพิ่มน้ำนมเหรอครับ เดี๋ยวผมเอาพวงนี้ไป
เพิ่มน้ำนมใช่ไหม
ต้นนี้กี่ปีแล้วครับ
ให้แบ่งกันกิน
โอ้ทำไมชิมเยอะแท้เอาไปชิมเยอะ
ชิมได้เลย
เป็นไง
ชิม
เขากินยังไงบ้างครับ
ลองดู เคี้ยวเลยครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์พอตักหน่อย
กินยังไงครับ
ก็กัดกินเลยครับ
นี่ครับท่านให้ชิมดู
แต่มันจะมีเม็ดนะครับก็อย่าไปกินเม็ดมันครับ
ขายพุทรานะ
โอ้ฝนตกแล้วนี่
ลองดูหน่อยสิ
ฝนตกแล้ว
อร่อย
อันนี้เกินกิโล
เป็นไงครับพอตักครับ
เดี๋ยวครับ
ฝาปิดก่อนเดี๋ยวฝนตก
อร่อยอยู่
ไม่เป็นไร
เอ้าฝนตกมามันโดนฝาว่านั่น
อืม ขายพุทราแต่กรอบกว่า
มันให้พลังงานสูงไอ้ลูกเนี่ย
อืม น้ำตาลเยอะไหม
เป็นยังไงรสชาติ
ฮะน้ำตาลสูงอ่ะ
เป็นไง
คล้ายพุทราแต่ว่ากรอบกว่า
แต่มันไม่ใช่น้ำตาลนะมันเป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ครับตอนนี้ฝนตกครับเดี๋ยวเราหลบฝนนิดหนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
แคลอรี่
ขอตัดภาพก่อนนะครับฝนตก
ขายให้คนอื่นราคานี้ไหมครับ
อร่อยครับ
แต่ก่
อร่อยและถูกที่สุดในสุรินทร์
อนขาย400แบบพอดี
คือรสชาติมันจะมันบางที่มันจะฝาดเนาะ
ใช่ครับ
แต่ของที่นี่หวานครับ confirm ของกินดูแล้ว
แล้วถ้าทิ้งคืนมันจะนั้น
กินแล้วมันจะเพิ่มน้ำตาล
ถ้าทิ้งคืนมันจะหวาน
ไม่แล้ว
โอ้ปีที่แล้วขายดีขาย15วัน ปีที่แล้วขาย15วัน
ครับ
15 วันหมด
15 วันหมด
15วันครับหมดเกลี้ยงครับ
ผลผลิตนี่ได้ประมาณกี่โลครับคุณ
ผลผลิตปีที่แล้วได้600,000
600,000
ครับ
โอ้
600,000
600,000
ครับ
กี่ต้นครับ
40ต้น
40ต้น 600,000 โอ้
ครับ ครับ
แต่ไม่ถูกมันก็ฝาด
แต่ตัวเอามาหลังนี่120,000ที่เห็นอยู่
โอ้ไหน
นี่ ต้นเล็กๆนี่ พวกนี้ต้นละ6,700
โอ้ต้นละ 6,700 นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ส่งออกได้ส่งอะไรขายไหมครับ
นี่ต้นเล็ก
หรือว่าขายแต่ในสวน
เขาแต่ในสวน
ต้นนี้ 6,700 นะครับต้นมาใหม่
ถ้า ปีที่แล้วขายแต่ในสวนแต่ปีนี้จะส่งทาง
อนาคตต้องส่งเนาะครับ
ไปรษณีย์
โอ
ครับ เพราะผลผลิตเยอะขึ้น
้
ครับ
เนาะครับ
อ้าว
อ้าว1 2หวานเจี๊ยบครับอร่อยที่สุดในสุรินทร์
เยี่ยมนะเยี่ยมก่อนเยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยม
ครับตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับ
ครับ
ก็พบกับท่านรองเกษมต่อนะครับ ทำไมถึงอยากมาปลูกไอ้ผลไม้
เหตุผลที่ปลูกเพราะว่าปีเป็นปี
ครับ
โอ้หลายปีมาเลยตั้งแต่ปี55มั้ง
ครับ
ที่สอบผู้ในการโรงเรียนได้
ครับผม
ที่413จากขึ้นบัญชีไว้800คนทั่วประเทศ
โอ้สุดยอดครับ
แต่ปรากฏว่าบรรจุไป400คน
ครับ
เหลือ13คนจะถึ
ครับ
งตัวเอง
ครับผม
เขามีการปฏิวัติก่อนนะ
อ๋อ เมื่อหลายปีมาแล้วนะ 10 กว่าปีแล้ว
เลยยกเลิกบัญชี เลยน้อยใจนะครับ
ครับน้อยใจว่า
น้อยใจว่าเอ๊ะทำไมบุญวาสนาเราไม่ค่อยมีนะ
โอเค
แล้วก็ปรากฏว่า ไปประท้วงขึ้นรัฐสภา
ครับโอ้โห
หลายครั้ง ขึ้นรัฐสภาหลายครั้ง ก็ว่าจะบรรจุให้จะบรรจุให้
ครับ
สุดท้ายไม่บรรจุ เมื่อไม่บรรจุพอพากันลงจากตึกรัฐสภาก็
ครับ อืม
คิดว่าจะวางแผนอนาคตอย่างไรถึงจะ
ครับ
พออยู่พอกิน
ครับ
ปรากฏว่ามีเพื่อนที่เป็นผอ.สัญญาแองสุข
อืม
บอกว่า
ตอนนี้เป็นผอ.อยู่สุรินทร์เขต3
อยู่
อืมอืม
บอกว่าพวกเราปลูกอินทผลัมดีกว่ามั้ง
ครับ
แนะนำว่าให้เอาอินทผลัมเนื้อเยื่อ
อืม
DPD
อืม
ได้สั่งซื้อเลยตัดสินใจสั่งซื้อ40ต้นต้นละ 1,400 56,000 ปลูกใน3ปีก็มีผลผลิตปีแรก
ครับ อืม อืม
แต่มันก็เป็นปีที่ 3นะครับตอนนี้เป็นปีที่3
ครับ ครับ
เอาแค่นี้แล้วเนาะ
อืม แล้ว ที่ใช้ที่ปลูกตัวนี้มีพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีโคนิซี่
โคเนซี่
กับ เนื้อเยื่อ
โคเนซี่นี่คือมาจากต้นกำเนิดมาจาก
ต้นโคนิซี่มันพันธุ์สีแดงมาจาก
อ๋อพันธุ์สีแดง
มันก็มาจากแลบเดียวทางเดียวกันน่ะจากยุโรป
คือเป็นต้นที่เกิดจากการเพาะพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อเนาะ
โคเนื้อเยื่อสีแดงเม็ดสีแดง
ไม่ใช่เกิดจากเม็ดใช่ไหมไม่
ไม่ เดี๋ยว มันจะเป็นต้นนั้นโคนิซี่
ต้นนู้นนะใช่ไหมครับ
อ๋อโคเนซี่โคเนซี่อ๋อลูกสีแดง
ต้นนั้นฝั่งนู้น ครับลูกสีแดง
อ๋ออยู่ตรง
แต่ยังไม่ได้ไปเปิดดูนะ
โอ้อันนี้สีแดงเลย
ปกติตัวนี้เขาจะจองกันข้ามปี
ไอ้นี่อร่อยป่ะครับ
อันนี้อร่อยอร่อย
โอ้
อันนี้โลเท่าไหร่โอ้เหมือนองุ่นเลย
โอ้อันนี้โล 400 500
อันนี้แพงอันนี้แพง
โหอันนี้ตัวแพ้ไม่เคยกินเลยเนาะ
นี่แพง
ถ้าได้ชิมสักเม็ดน่าจะเป็นบุญปากโอ้คุณครับ
แต่ยังไม่สุกดีเนาะคนละเม็ดคนละเม็ด
โอ
ถ้ายังไม่สุกดีมั้นจะฝาดนิดนึง
ขายด้วย
เออ
อันนี้พันธุ์ใหญ่นะ
นี่ตัวแพง
สุกแพงในอีกคนหนึ่ง มาครบยัง
อันนี้อยู่นี่
เดี๋ยวพาไปให้แก
ไอ้คนละลูกคนละลูก ติดฝาดไหม
อืม
โคลิซี่
มันต้องติดไว้หนึ่งคืนเหมือนกัน
ตัวแพงตัวแพงขอทัก
อันนี้จะหวานกว่านั่น
ฮะ
หวานกว่า
หวานกว่าป่ะ
ครับ
นี่แหละตัว500 บาทเอง
อันนี้กิโลละ500
ครับ700 500เขาจองกันข้ามปีแล้ว
ต้องจองข้ามปีเราไม่มีบุญได้กินแล้วนี่
แต่ยัง ผมว่ายังติดฝาดนิดนึง
เราได้บุญได้กิน
ว่า
เราได้บุญได้กินแล้วโอเคโอ้แจ่มเลย
แล้วไง
ฝาดด้วยเนาะ
อืม
อันนี้เขาให้กินสุก
ตอนนี้ยังติดฝาดนิดนึง
อืม
มันยังสุกไม่เต็มที่
อืม
นะผมจะเก็บนะ
ขอขอบคุณท่านรองนะครับที่
ครับ ขอบคุณมากครับเช่นกันครับ
ให้โอกาสเยี่ยมชม กับทีมงานสัพเพเหระออนทัวร์วันนี้ <laughs> ได้มา
เวละ
มาได้ธรรมะด้วย
ชมสวน อินทผลัมเสื้อธรรมะด้วยวันนี้นะครับ
มาในชุดธรรมะเลยนะครับ
ก็ อยากจะให้ข้อคิดกับเกษตรกรรุ่นใหม่อย่างผมเนี่ยว่า ควรจะเริ่มยังไงดีถ้าจะเริ่มปลูก
มันเป็นพืชที่ปลูกยาก ลำบาก
<laughs>
เป็นพืชที่ปลูกลำบากยากลำบากมากเพราะว่ามันต้องเอาใจใส่จริงๆแหละ
อ่า อ่า
เอาใจใส่ถ้าไม่เอาใจใส่เนี่ยมันก็จะเหมือน
อืม อืม
ที่คนปลูกทิ้งปลูกขว้างมันก็ไม่โตนะ
มันก็ไม่โตเนาะ
มันต้องเอาใจใส่จริง
เหมือนของผมครับ
<laughs> เออครับ ก็ท่านใดอยากจะมาเยี่ยมชม ให้ท่านรองฝากไว้ครับว่าจะมาทางไหนยังไง
มาทาง เลี่ยงเมืองจอมพระเส้นจอมพระสตึก
ครับ
กม13รั้วคาวบอยเป็น
รั้วคาวบอย
ของแท้ถ้าไม่รั้วคาวบอยก็ไม่เป็นของแท้
โอเคครับโอเคครับ
ครับครับ
ก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณท่านรองครับ
ครับ
ครับสวัสดีขอบคุณมากครับ
อ่ะ